เซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายของคนเรา เป็นแล้วรู้สึกเครียดกังวลต่อสิ่งที่เป็นอยู่
มีผลยิ่งทำให้เซลล์ที่ผิดปกติหรือมะเร็งของเรายิ่งลุกลามและผลข้างเคียงในการรักษาที่หลายๆคนได้พบได้เจอจากเพื่อนหรือคนที่ใกล้ชิด การทำคีโม การฉายแสง เมื่อทำเสร็จไปแล้ว มีผลข้างเคียงกับร่างกายมากมาย บางคนมีภาวะอ่อนแอ เกล็ดเลือดต่ำ ไม่สามารถที่จะทำคีโมต่อไปได้ บางคนมีภาวะความอ่อนเพลีย ไม่สามารถที่จะทานอาหารจนได้รับสารอาหารที่เพียงพอได้ ผลกระทบและผลข้างเคียงต่างๆ มีผู้ป่วยหลายคนที่ได้ผลกระทบจนกระทั่งเสียชีวิตเกิดจากการขาดสารอาหาร ไม่มีเรี่ยวแรงมากเพียงพอ จนเกิดภาวะอ่อนแอของร่างกาย เมื่อร่างกายเรามี